ค่ะคุณผู้ชมจี้มณีเทพนะจ๊ะพัฒนาการนะของอัญมณีของเรานะ เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูอันนี้หน่อย นะก็เม็ดมันไม่ใหญ่ไงนึกออกไหมเมื่อก่อนเนี่ยเม็ดมันกระจิ๋วเนี่ยนึกออกป่ะเดี๋ยวนี้เม็ดมันใหญ่ขึ้นเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม เม็ดมันใหญ่ขึ้น5เท่านะ5เท่านะอัญมณีเดิมๆเนี่ยนะ ซึ่งนะก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไม5เท่าถึงขายถูกอ่ะขายจี้พร้อม ขายอัญมณีใหญ่กว่าเดิม5เท่าพร้อมจี้เงินแท้เนี่ยนะมันก็ 25,000 30,000 แล้วใช่ไหมทำไมมาขายแค่ 4,900 <laughs> นะก็เราถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็ได้ติดตามเรามาเรื่อยๆนะแล้วก็ นะแล้วก็ถือว่าคือทุกการทำสินค้านะคุณผู้ชมมันต้องดีขึ้นแล้วถูกลงดีขึ้นแล้วถูกลงเพราะว่า ผู้ประกอบการ <laughs> เหมือนเชตามเป็นผู้ประกอบการสมมุตินะ เราก็ต้องไปสรรหาของที่มันดีแล้วก็ถูกนำมาเสนอไม่ใช่ว่าคุณสังเกตทุกๆบริษัททุกๆห้างร้านแหละนะทุกๆเว็บไซต์แหละเขาจะต้องมีการนำของดีแล้วก็มาขายราคาถูกเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยนะมันเป็นการทำร้ายผู้บริโภคไงนึกออกไหมไม่ใช่ว่ายิ่งอยู่ของยิ่งแพงของยิ่งแพงมันไม่ใช่นะยิ่งอยู่เนี่ยนะของก็ยิ่งถูกลงถูกลงถูกลงเพื่อให้คุณเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรเป็นลูกค้าแล้วก็มีความรู้สึกประทับใจในตัวสินค้าแล้วก็เฮ้ยฉันก็ยังอยากได้อยู่นะฉันก็อยากได้ จี้มณีเทพอยู่นะถึงฉันจะมีสีก้อนสีสีอยู่แล้วแต่ณเวลานั้นเนี่ยนะเราเพิ่งจะมาเราก็จะเจอวัตถุดิบที่มันราคาแพงมาเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาขายในราคาที่มันรู้สึกว่ามันแพงแต่พอเราทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็มีช่องทางมีวิธีการที่ทำให้มันถูกลงและทำให้มันดีขึ้นนะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะและนะจี้มณีเทพนะก็มีสีสีเหมือนเดิมแต่ว่าขนาดใหญ่กว่าเดิมเวลาที่คุณไปใส่แล้วคุณจะรู้สึกว่ามีออร่าราศีขึ้นมาทีเดียวเลยนะ นะคะแล้วก็นะถ้าเกิดคุณซื้อเพิ่มนะซื้อสร้อยเพิ่มเนี่ยสร้อยตัว V เนี่ยคุณสามารถปรับขนาดของสร้อยได้เลยเนี่ยนะคอสั้นคอยาวไงคุณใส่แล้วมันจะสวยมากๆเลยนะคะ ก็สร้อยนี้นะคะราคา 1,500 บาทคุณสั่งเพิ่มนะแต่ถ้าเกิดคุณมีสร้อยนะสวยๆงามอะไรของคุณอยู่แล้วเนี่ยคุณก็เอาไปใส่กับสร้อยเงินแท้สร้อยทองคำขาวสร้อยโรเดียมสร้อยไหมญี่ปุ่นสีดำต่างๆเหล่านี้คุณสามารถนำไปแขวนนำไปห้อยได้เลยคุณจะรู้สึกว่ามันสวยงามขึ้นมากๆนะ แต่ถ้าคุณไม่มีคุณจะสั่งสร้อยเพิ่มเนี่ยนะ แต่จริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้อยากขายสร้อยนะอาจารย์คิดว่าคุณน่าจะมีสร้อยสวยๆเองอยู่แล้วเนี่ยคุณสั่งเฉพาะจี้ไปอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่คุณนะคุณลองดูแล้วกันนะ จะถ้าเกิดสั่งสร้อยเพิ่ม 1,500 ใช่ไหมคุณก็จะได้น้ำมันเนี่ยนะจะแถมน้ำมันเนี่ยให้คุณด้วยขวดหนึ่งนะแล้วก็แถมหนังสือนะเล่ม199นะหนังสือพลังเพศพลังชีวิตให้คุณอีก1เล่มนะก็คืออันนี้แถมเป็นน้ำใจไปให้แล้วกันนะ ถ้าเกิดคุณสั่งเป็นสร้อยเพิ่มแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณมีสร้อยเองอยู่แล้วหรือคุณจะไปสั่งซื้อสร้อยต่างหากเนี่ยคุณก็ไปหาสั่งซื้อคุณก็ซื้อเฉพาะจี้ไปจี้อัญมณีใหญ่กว่าเดิมนะใหญ่กว่าเดิมเนี่ย5เท่านะแล้วจริงๆราคาจะ 25,000 นะแล้วก็ตัว จี้เงินจากค่าทำค่าแรงอะไรแล้วเนี่ยมันก็รวมๆ 20,000 เขาเรียกว่า 25,000 30,000 ที่รวมกันแล้วทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณจะได้ไปในราคาที่คุณจะเสริมเสน่ห์ออร่าให้คุณได้ในราคาเพียง 4,900 บาทนะคุณผู้ชมนะอยากให้มีอ่ะเพราะว่าคุณใส่ปุ๊บมันจะรู้สึกว่าจะรู้สึกเลยแหละเราจะรู้สึกเลยว่าฉันสวยรวยสุขอ่ะแล้ว อัญมณีเนี่ยมันจะเขาเรียกว่า กระจายคลื่นพลังบวกออกไป คนที่มองคุณเนี่ยจะมีแต่ความสายตา ความรู้สึกที่ชื่นชมนะชื่นชมยินดีนะแล้วก็ มองคุณเนี่ยในเชิงที่บวกอย่างแน่นอนนะอันนี้อยากให้คือเขาเรียกว่ามันเป็นการทิสเมนต์ในเรื่องของความรู้สึกทิสเมนต์ในเรื่องของอารมณ์นะแล้วก็หลายๆ ครั้งเจแตมก็จะมาพูดกับคุณในเรื่องของ การโปรแกรมบวกการคิดบวกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีตัวกระตุ้นเตือนใจไม่ว่าจะเป็นจี้มณีเทพอันนี้นะคะราคาที่แบบโดนใจมากๆน้ำมันนะจากกระออยน้ำมันสมปรารถนาจะมีหนังสือไปให้คุณอ่านเพื่อได้ปรับทัศนคติไปในเชิงที่มันเป็นบวกมากที่สุดนะคะแล้วก็จะมี น้ำหอมนะฟีโรโมนนะน้ำหอม เป็นน้ำหอมที่ดึงดูดเพศตรงข้ามนะเป็นน้ำหอมที่เผยเสน่ห์ในตัวเราเองแล้วเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปจะตามจะพูดเรื่องของน้ำหอมอย่างเดียวเลยนะว่าน้ำหอมมีกลิ่นอะไรแบบไหนอย่างไรอันนี้ก็ฝากไว้ก่อนว่านะอัญมณีเทพนะก็ เขาเรียกว่าเป็น พัฒนามาตอนนี้ก็กลายมาเป็นจี้นะมณีเทพนะก็เป็นจี้มณีเทพที่ทำให้คุณเนี่ยมีความ มีออร่านะโดดเด่นกว่าใครๆในแต่ละงานในแต่ละเรื่องราวที่คุณได้ไปต้องใช้ชีวิตในประจำวันอย่างแน่นอนทักทายมาตามเบอร์โทรศัพท์ LINE ID เว็บไซต์ที่ตามให้ด้านขวามือได้เลยค่ะแล้วคุณก็จะได้ใส่จี้สวยๆนะไปประดับบารมีออร่ากันค่ะ